ทำไมคนดู story ของเราถึงน้อยจัง ทำยังไงถึงจะมีคนดู story ของเราเพิ่มมากขึ้น มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็จะจะมาสอนทุกคนตั้งค่า story เฟซบุ๊ค ให้มีคนดูเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นเราจะเห็นคำว่าสร้าง story เราจะเห็นคำว่าสร้าง story ทีนี้นะคะพอเราเข้ามาที่คำว่าสร้าง story แล้วเนี่ย เราจะเห็นตัวฟันเฟือง มุมบนขวามือ เราจะเห็นรูปฟันเฟือง มุมบนขวามือ ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นพอเรากดแตะเข้ามานะคะ อย่างเช่นของน้ำเนี่ย น้ำเปิดเป็นเพื่อนก็คือคนที่เป็นเพื่อนกับน้ำในเฟซของน้ำเนี่ยจะเห็น story นี้ แต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเนี่ยจะไม่เห็น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะ ที่ story ของเราเนี่ยมีคนดูน้อย อย่างที่สามก็คือกำหนดเองเนี่ยกำหนดเองก็คือกำหนดเฉพาะคนที่เราอยากให้ดู อันนี้ก็บอกเลยว่าเราจะกำหนดกี่คนมากหรือว่าน้อย อันนี้ก็ทำให้ story ของเราน้อยเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นให้เราเปิดไปเป็นสาธารณะ กดไปแตะแตะสาธารณะแล้วก็กดเปลี่ยน จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ไปลง story ได้เลย เพียงเท่านี้คนดู story ของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะสำหรับวันนี้ Raiwin YouTube ขอตัวลาไปก่อน